สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หรือนี่จะเป็นชนวนเหตุให้เลิกกัน มดดำเผยความลับ โอ๋ ภัคจีรา เฟี๊ยต มธุกร อาจเป็นชนวนเหตุให้เลิกกัน มดดำเผยความลับ โอ๋ ภัคจีรา เฟี๊ยต มธุกร อาจเป็นชนวนเหตุให้ทั้งคู่ลดสถานะชีวิตคู่เหลือแค่พี่น้อง เรียกว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนตกใจ หลังโอ๋ ภัคจีราได้ประกาศผ่านทาง ไอ จี ว่าลดสถานะกับสามีเฟี๊ยต มธุกร เหลือแค่พี่น้องเท่านั้น โดยโอ๋ได้ระบุว่า ตอนนี้โอ๋กับพี่เฟี๊ยตได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอ๋ขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราทั้งสองยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกัน โกรธกัน โอ๋ขอให้ทุกคนเข้าใจ โอ๋ขอบคุณ ป๊า ม้า และพี่น้องครอบครัวพี่เฟี๊ยต ที่เอ็นดูโอ๋มาตลอด และขอขอบคุณคุณเฟี๊ยต ที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก หลังจากนั้นมดดำคชาภาได้เผยในรายการแฉว่า เป็นการเลิกที่ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน โดยโอ๋ทำหน้าที่พ่อและแม่มาพักหนึ่งแล้ว ขณะที่น็อตระบุว่า เดี๋ยวโอ๋อาจจะพูด แต่มดดำย้ำว่าโอ๋จะไม่พูด ไม่ให้สัมภาษณ์ และจะชี้แจงแค่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเท่านั้น และจะไม่พูดอีก ส่วนดีเจดาด้าถามว่าแยกบ้านกันหรือไม่ ซึ่งมดดำบอกว่าบ้านก็คงเป็นของโอ๋ จากนั้นมดดำให้ข้อมูลว่าช่วงแต่งงานใหม่ๆ เฟียสไม่ต้องการให้โอ๋ทำงานบันเทิง แต่โอ๋ขอทำงานแค่รายการเดียวคือ ตีท้ายครัว จึงเป็นเหตุผลที่โอ๋ไม่รับงานละคร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ